เรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง สวัสดีครับน้องๆ พี่ลูกคิดเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินคำว่าเลขยกกำลังใช่ไหมครับ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสมบัติของเลขยกกำลัง โดยทบทวนและขยายความรู้เรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มไปเป็นเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ รวมทั้งเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนอตรรกยะ เราไปดูบทนิยามของเลขยกกำลังกันก่อนดีกว่าเลยครับ บทนิยามของเลขยกกำลัง ถ้า a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัว เรียก a ยกกำลัง n ว่า เลขยกกำลังที่มี a เป็นฐาน และ n เป็นเลขชี้กำลัง เช่น สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ สอง คูณด้วย สอง สี่ ยกกำลังสาม เท่ากับ สี่ คูณด้วย สี่ คูณด้วย สี่ และ หก ยกกำลังสี่ เท่ากับ หก คูณด้วย หก คูณด้วย หก คูณด้วย หก เป็นต้นครับ บทนิยามของเลขยกกำลัง a ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับ หนึ่ง เสมอ เมื่อ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ และ a ยกกำลังลบ n เท่ากับ หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับ ศูนย์ ทฤษฎีบทเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ และ m n เป็นจำนวนเต็ม จะได้ a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวกด้วย n หรือจำง่ายๆว่าเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เช่น สอง ยกกำลังหนึ่ง คูณด้วย สอง ยกกำลังสาม เท่ากับ สอง ยกกำลังหนึ่ง บวกสาม จะได้ สอง ยกกำลังสี่ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสี่คูณด้วย ศูนย์จุดสอง ยกกำลังหก เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสี่บวกหก จะได้ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสิบ ถ้า เอ บี เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ m n เป็นจำนวนเต็ม จะได้ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบด้วย n หรือจำง่ายๆว่า เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เช่น สอง ยกกำลังสามหารด้วย สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ สอง ยกกำลังสามลบด้วย สอง จะได้ สอง ยกกำลังหนึ่ง สาม ยกกำลังห้า หารด้วย สาม ยกกำลังเจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลังห้าลบด้วย เจ็ด เท่ากับ สาม ยกกำลังลบสองครับ ถ้า เอ บี เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ m n เป็นจำนวนเต็ม จะได้ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n หรือจำง่ายๆว่า เลขยกกำลังที่กำลังซ้อนกันนำเลขชี้กำลังมาคูณกัน เช่น สอง ยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สอง ยกกำลังสามคูณสองจะได้ สอง ยกกำลังหก ศูนย์จุดสอง ยกกำลัง n ทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ยกกำลัง n คูณสามจะได้ ศูนย์จุดสอง ยกกำลัง สาม n ถ้า เอ บี เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ m n เป็นจำนวนเต็มจะได้ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เช่น ในวงเล็บ สอง คูณด้วย สาม ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สอง ยกกำลังสองคูณ สาม ยกกำลังสองและในการหาร a หารด้วย b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n หารด้วย b ยกกำลัง n เช่น ในวงเล็บ สอง หารด้วย สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ สอง ยกกำลังสอง หารด้วย สาม ยกกำลังสองครับ ต่อไปเรามาดูเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะกันนะครับ เมื่อ a เป็นจำนวนจริง n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง และ a มีรากที่ n จะได้ a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a เช่น สาม ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเท่ากับรากที่สองของสาม ห้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสามเท่ากับรากที่สามของห้าครับ ให้ a เป็นจำนวนจริง m และ n เป็นจำนวนเต็มที่ m n เท่ากับ หนึ่ง n มากกว่า ศูนย์ และ a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n เป็นจำนวนจริง โดยเมื่อ m น้อยกว่า ศูนย์ แล้ว a จะต้องไม่เป็น ศูนย์ a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับรากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง m หรือ a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a ยกกำลัง m เช่น สาม ยกกำลังสองส่วนห้าเท่ากับรากที่ห้าของสามยกกำลังสองหรือรากที่ห้าของเก้ารากที่สามของเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับเจ็ดยกกำลังเศษสองส่วนสามเป็นต้น หรือรากที่สองของสามเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็นสามยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองหรือรากที่สามของสามยกกำลังสองเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เป็นสามยกกำลังเศษสองส่วนสามครับ สมบัติของรากที่ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากกว่า หนึ่ง ให้ a และ b เป็นจำนวนจริงที่มีรากที่ n โดยที่รากที่ n ของ a ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a เมื่อรากที่ n ของ a เป็นจำนวนจริง เช่น รากที่สองของห้าทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับห้าเป็นต้น รากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับ a เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เช่น รากที่สองของห้ายกกำลังสองเท่ากับห้าเป็นต้น รากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับ a เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์ และ n เป็นจำนวนคี่ เช่น รากที่สามของลบสองทั้งหมดยกกำลังสามเท่ากับลบสองเป็นต้น รากที่ n ของ a ยกกำลัง n เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ a เมื่อ a น้อยกว่าศูนย์และ n เป็นจำนวนคู่ เช่น รากที่สองของลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบสามหรือเท่ากับสามนั่นเอง รากที่ n ของ a คูณ b เท่ากับรากที่ n ของ a คูณรากที่ n ของ b เมื่อ a และ b มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่น รากที่สองของห้าสิบ ห้าสิบเกิดจาก ยี่สิบห้าคูณสองดังนั้น รากที่สองของห้าสิบเท่ากับรากที่สองของยี่สิบห้าคูณสองเท่ากับรากที่สองของยี่สิบห้าคูณรากที่สองของสองเท่ากับห้าคูณกับรากที่สองของสองนั่นเองครับ รากที่ n ของ a ส่วน b เท่ากับรากที่ n ของ a ส่วนรากที่ n ของ b โดยที่ b ไม่เท่ากับศูนย์ ตัวอย่างเช่น รากที่สามของเศษห้าส่วนแปดเท่ากับ รากที่สามของห้า ส่วนรากที่สามของแปด หรือเท่ากับ รากที่สามของห้าส่วนสอง เพราะรากที่สามของแปดมีค่าเท่ากับสอง จากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติของเลขยกกำลังแล้วน้องๆสามารถใช้ความรู้เรื่องนี้ไปเป็นพื้นฐานในการเรียนบทเรียนอื่นได้ด้วยนะครับและถ้าน้องๆอยากเก่งก็อย่าลืมหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆด้วยนะครับพี่ลูกคิดต้องลาก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ